สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับ มีท่านผู้ชมนะครับขอเข้ามาว่าอยากได้สูตรแต้มรวมสามตัวบนแล้วก็สูตร คู่คี่หลักร้อยบนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะจัดให้ทั้งสองสูตรนะครับสูตรแต้มรวมสามตัวบนแล้วก็ สูตรคู่คี่หลักร้อยบนนะครับ สูตรคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยก็ลงไปแล้วนะครับก็เหลือสูตร คู่คี่หลักร้อยบน เดี๋ยวเรามาตามในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลง ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับ เราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันให้ ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับ <coughs> ก่อนอื่นขอแก้ไขสูตร นี้ก่อนนะครับเมื่อวานนะครับที่ลงไป <coughs> ปรากฏว่าเขียน ผลรางวัลที่ออกของงวด <coughs> ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ออกห้าเจ็ดเก้านะครับอันนี้เขียนเป็นห้าเจ็ดสองนะครับ มีท่านผู้ชมทักท้วงเข้ามาก็เลยได้ดูนะครับไม่งั้นก็ไม่รู้ ผลรางวัลที่ออก ก่อนหน้านี้นะครับงวดที่ผ่านมา เก้าเจ็ดสองนะครับ งวดถัดไป ห้าเจ็ดเก้านะครับหลักหน่วยคือเลขเก้านะครับ ขอแก้ไขนะครับ หลักหน่วยเป็นเลขเก้า ส่วน สองสูตรเทียบชนนะครับชนกันที่ศูนย์ เก้า สองนะครับตัวที่มาก็คือเลขเก้านะครับ หลักหน่วยนะครับเป็นสองสูตรเทียบชนที่ลง ไปเมื่อวานนะครับ หลักหน่วย คือเลขเก้านะครับ สูตรไม่ผิดนะครับแต่ว่าเขียน หลักหน่วยผิด ได้เลขเก้านะครับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า ทีนี้เรามาดูสูตร แต้มรวมนะครับ เป็นสูตรแต้มรวมสามตัวบน เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพัน แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกสามศูนย์สามนะครับ คิดว่าหลายท่าน ก็คงจะเข้าใจนะครับคำว่าแต้มรวมถ้าท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ค่อยๆดูไปนะครับ แต้มรวมสามตัวบนก็หมายความว่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกรวมกันแล้วได้เท่าไหร่นะครับ อย่างงวดนี้สามศูนย์สามนะครับสามบวกศูนย์บวกสามเป็นหกนะครับผลของแต้มรวมก็คือเลขหก อันนี้คืองวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับงวดที่สองนะครับงวดต่อมาหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับแต้มหก สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะครับแต้มเจ็ด สามบวกศูนย์บวกเจ็ดเป็นสิบนะครับแต้มศูนย์ หกบวกศูนย์บวกสามเป็นเก้านะครับแต้มเก้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับแต้มหก สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับแต้มแปด สองบวกเจ็ดเป็นเก้าบวกศูนย์เป็นเก้านะครับแต้มเก้า เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองนะครับแต้มสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับแต้มหนึ่ง ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับแต้มหนึ่ง สามตัวรวมกันนะครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดนะครับแต้มแปด อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า สูตรก็คือนะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับ เก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับแล้วก็บวกสอง แปดบวกสองเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ บวกหนึ่งนะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง แล้วก็บวกหนึ่งอีกได้สามนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับเป็นสูตรแต้มรวม สามตัวบนนะครับ ก็คือ คาดว่านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ตัวที่จะออกมารวมกันแล้วน่าจะเป็น ในแต้ม เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับสถิติก็ <coughs> เข้ามานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสองงวด สิบสองงวดนะครับสถิติที่เข้ามา ตำแหน่งที่ใช้บวกกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสามตำแหน่งนะครับ จะมาไหมจะเดินต่อหรือไม่ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรคู่คี่นะครับคู่คี่หลักร้อยบน สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับก็ดูไปเป็นแนวทางประกอบไปนะครับเพราะว่า อย่างงวดที่แล้วมันก็ผิดนะครับสูตรคู่คี่ก็ผิด งวดนี้ก็ดูประกอบการพิจารณาไปแล้วกันนะครับถ้าใครชอบตรงใจก็ ค่อยไปใช้นะครับไป ตัดสินใจแต่ถ้าไม่ชอบดูแล้ว ไม่น่าจะใช่หรือว่ามีตัวเด่นที่ไม่ตรงกับสูตรก็เลือกเอาตามที่เราชอบนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหน สูตรคู่คี่หลักร้อยบนนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาคืองวดที่ออกห้าสามแปดนะครับ งวดแรกศูนย์บวกเก้าบวกศูนย์นะครับได้เก้านะครับเป็นเลขคี่ ผลรางวัลที่ออกห้าสามแปดนะครับหลักร้อยคือเลขห้า เลขห้าเป็นเลขคี่นะครับ งวดต่อมานะครับสามบวกสามเป็นหกนะครับบวกศูนย์ก็เป็นหกนะครับได้เลขหกเป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออกสี่ สอง สองนะครับหลักร้อยคือเลขสี่นะครับเลขสี่คือเลขคู่ งวดต่อมานะครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ ผลรางวัลที่ออก สอง เจ็ด ศูนย์นะครับหลักร้อยคือเลขสองนะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้าเป็นเลขคี่ ผลรางวัลที่ออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับหลักร้อยคือเลขเจ็ด เป็นเลขคี่นะครับ งวดต่อมานะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด เลขแปดเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกสองเจ็ดสองหลักร้อยคือเลขสองครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า ได้เลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก ห้าเจ็ดเก้า หลักร้อยคือเลขห้านะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามได้เลขสาม ผลรางวัลที่ออก เก้าเจ็ดสองนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับเก้าเจ็ดสอง หลักร้อยคือเลขเก้านะครับเลขเก้าเป็นเลขคี่ อันนี้เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมาเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดงวดเป็นสูตรใหม่นะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะครับสิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับเรามาลุ้นกันนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อย จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับตามสูตรหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับมันก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับคู่คี่ จะเดินต่อหรือไม่ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ก็จะเป็น หลักสิบบน บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบบน หน่วยล่าง แล้วก็ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมมีเวลาก็ลองคิดคำนวณดูนะครับ มันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับ เราก็คิดค้นหาวิธีนะครับเอามาฝากกันเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ